สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เกดอยู่ที่ตลาดหัวมุม Walking at อรัญค่ะ วันนี้เกดจะมากินมาม่าค่ะ ตรงนั้นคือสถานีรถไฟอรัญประเทศค่ะ ตรงนี้ข้างหน้าคือตลาดนัดรถไฟ ตรงนั้นคือโรงพยาบาลอรัญประเทศค่ะ และตรงนี้ก็คือตลาดหัวมุม Walking at อรัญค่ะ ตอนนี้ค่ะ9โมงเช้าร้านเขาก็ยังไม่ค่อยเปิดนะคะ ตอนเย็นๆร้านจะเปิดเยอะกว่านี้ค่ะ มีห้องน้ำด้วยค่ะ เกดจะมากินมาม่าร้านนี้ค่ะ MAMA House อุ้ยตรงนี้เขามีประตูด้วยอะค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะว่าประตูเนี้ย มันเข้าทางไหน อ๋อ ตรงนั้นก็มีตลาดหัวมุมอรัญ อ๋อ มันมี3ตลาดตรงนี้ ตรงนี้เป็นบขส.อรัญค่ะ เอ๊เป็นบขส.อรัญ แล้วก็ออกจากบขส.มาก็จะมีทางเข้าทางนี้ แต่ว่าถ้าจะจอดรถอะค่ะ ต้องไปตรงโน้นนะ ตรงที่เกตเดินมาเมื่อกี้อะค่ะ มันจะมีที่จอดรถ ร้านมาม่าหาง่ายมากเลยค่ะ มาม่าแอนด์คาเฟ่เปิด9โมงถึงเที่ยงคืนนะคะ
จริงๆร้านเขาเปิด 9 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มนะคะ เขาทำป้ายมาผิดค่ะ
เข้าไปข้างในกันค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านน่ารักน่านั่งมากเลยค่ะ มีตุ๊กตาเยอะแยะเลย นี่ข้างหน้าเขาก็มีตู้คีบด้วยนะ มีตู้คีบตุ๊กตา2ตู้ เขาก็มีมาม่าให้เลือกเยอะมากค่ะ มีวิธีการสั่งให้ดูด้วยนะคะ มีหยิบทานเลือกบะหมี่เลือกท็อปปิ้งชำระเงินค่ะ แล้วก็ไปที่เครื่องต้ม อ๋อ นี่เราต้องต้มมาม่าเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ มีเครื่องต้ม
อ๋อ ค่ะ เขาก็มีวิธีใช้ ให้อะค่ะ อันนี้ใช้ยังไงอะคะ ต้องทำยังไงบ้างนะคะ
มันต้องใช้ถ้วย คือเราเอาหยิบมาม่ามาก่อนเลือกรสมาม่าเราจะทานรสไหนเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วก็เลือกท็อปปิ้งในตู้แล้วก็คิดตังค์เสร็จเราก็จะมีถ้วยแบบนี้จะมีบาร์โค้ดแล้วเราก็สแกนกับเครื่องแล้วก็ต้ม
ค่ะ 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 อ๋อ
รอเดือดค่ะ
ค่ะ โอ้ยต้องลองทำดูอะ ไม่ยากหรอก โอ้ยตื่นเต้นเพิ่งเคยมาร้านแบบนี้ครั้งแรกค่ะ เมื่อก่อนก็เคยกินแต่ ชาบูมาล่าที่แบบชั่งกิโล แต่ครั้งนี้เราจะได้กินมาม่า ที่เราต้องทำเองนะ แล้วเลือกท็อปปิ้งนี่คือ
มาม่ารสอะไรก็ได้
อ๋อ มันก็อยู่รวมอยู่ในราคาเดียวกันแล้วใช่ไหมคะ
แล้วเราก็จะเอาท็อปปิ้งได้ใช่ รสอะไรทานกันไหมมาม่าอีกราคาหนึ่งค่ะเริ่มต้น20 บาทแล้วก็จะมีท็อปปิ้งตั้งแต่ราคา10 บาท5 บาทแล้วก็15
อ๋อ มาม่ามันเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะทานรสอะไรชอบแบบไหน
ไม่รู้จะกินอะไรดี
นี่ที่อร่อยของมาม่าตัวนั้นแหละมาม่าเผ็ด
ใช่ค่ะ
มาม่าเผ็ดอร่อย
ขายดี แถบนี้ก็คือจะขายดี
อ๋อ อันนี้คือขายดี
ใช่
ค่ะ
เผ็ดมากเผ็ดน้อย
อ๋อ อันนี้ค่ะ เผ็ดไหม
เผ็ดแห้ง
เผ็ดแห้ง อ๋อ อยากกินมาม่าน้ำเราก็ต้องกินฝั่งนี้ใช่ไหม โอ้ยทุกคน อันไหนอร่อยที่สุด โอ้ยเลือกยากจัง
ตัวสไปซี่ก็อร่อยตัวนั้นนะคะสีแดงข้างบนที่เป็นน้ำใช่
เนี่ยเหรอคะ
ใช่
อ๋อ
อร่อยแล้วแต่
มันต้องลองไอ้ที่เขาบอกว่าอร่อยอ่ะ อ๋อ อันนี้แล้วยังไงต่อคะ
แล้วก็เลือกท็อปปิ้งค่ะ
เลือกท็อปปิ้ง
อันนี้สาหร่ายฟรี
ค่ะ ท็อปปิ้ง ใส่อะไรอีก อ๋อ กิมจินี่ก็คือท็อปปิ้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยต้องใส่กิมจิด้วย
ส่วนมากลูกค้า
อันนี้
เต้าหู้
ลูกชิ้นเต้าหู้ อุ้ย อันนี้อะไรอะคะ
เป็นชีสค่ะข้างใน
ชีสเหรอ กินดีไหมนะ เอาลูกนี่ละกัน
ชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลา โบโลน่าพริก
อืม
ใส่เยอะได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ใส่เยอะ เพราะว่าเขาก็คิดตังตามราคาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใส่ชาม
คิดเงิน คิดเงินมานี้ค่ะ
เอาต้องคิดเงินก่อน
ขั้นตอนต่อไปคือต้องมาคิดเงินก่อน
ใช่
คิดเงิน มา อ๋อ นี่เขากำลังคิดเงินอยู่ ขนมเส้นบุกรสหม่าล่า ชอบกินมากเลย มันอร่อยมากเลยนะคะทุกคน เผ็ดเปรี้ยว
แล้วก็มาด้านนี้ค่ะ
แล้วก็มา
ก็มาที่ขั้นตอนต้ม
ล้างถ้วยแล้วก็ตักมาม่าใส่ถ้วย ลูกค้าสแกนค่ะ จะมีโค้ดตรงนี้ใส่
สแกน อ๋อ
เป็นโค้ด วางอะค่ะวางฝั่งนั้น
ต้องสแกนก่อน
แล้วก็กดสตาร์ทใช่
สตาร์ทอ๋อ
แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไป
ปุ่มสตาร์ท ค่ะ
เพราะว่าถ้าน้ำได้ระดับแล้วรอต้มอีกจากหม้อนี้ค่ะ
อ๋อ
เราต้องรอ
มันก็ต้องใช้เวลาเนาะ
อันนี้จะเป็นซอส
ใส่ท็อปปิ้งเลยไหมคะ
พริก ใส่ได้เลยค่ะท็อปปิ้งต้องต้มค่ะ
อ๋อ
ถังขยะอยู่ด้านนี้
ค่ะ อ๋อ
อันนี้คือถังขยะค่ะ
ขยะ
แล้วก็นี่จะเป็นตะเกียบช้อน
โอเคค่ะข้างบนเป็นตะเกียบกับช้อน
อ๋อ เฮ้ยขอเป็น ช้อนส้อมละกัน อุ๊ย ว้าวต้องปิดฝาไหมคะ
อันนี้สาหร่าย ไม่ค่ะไม่มีฝา
อ๋อแล้วก็เดี๋ยว นี่เราก็ทิ้ง
เลยใส่สาหร่ายไหมสาหร่ายของเราไม่ฟรีค่ะ
ของฟรีเราก็ต้องใส่สิเนาะ
มีไข่ด้วย
ไข่เนี่ยคะ
ขายไข่ใบละ10 บาทค่ะ
อ๋อ
ไข่ใบละ 10 บาท
ไข่ฟองละ 10 บาท สาม สอง แล้วก็ไข่ด้วยค่ะ อ๋อไข่นี่คือสุกแล้ว
สุกแล้วค่ะ
อ๋อแล้วเราใส่ยังไงอะ เราทำอะไรกันเราต้องทำนะเขาใส่ไข่เราก็ต้องใส่ไข่นะ แล้วเขาก็จะมีอ๋อนี่ตัวเลขนับถอยหลัง
ใช่ค่ะมีเวลา
น่ากินมากเลย
อืม มันต้องอร่อยแน่เลย
อันนี้จะเป็นซอสพริกซอสเผ็ดมากอันนี้ก็จะเป็นซอสพริกเกาหลีเป็นน้ำตาลเป็นพริกไทยเป็นพริกบ้านของเรา
ค่ะ
แล้วแต่ลูกค้า ชอบแบบไหนหวานมากหวานน้อย
อันนี้ไข่อะไรคะ
อันนี้ไข่เยี่ยวม้าค่ะ
ค่ะ
เวลาสิ้นสุด
อ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปไหนต่อคะ
เสร็จแล้วค่ะ ยกไปทานได้เลยค่ะ
อ๋อ
ลูกค้า
คือแบบน้ำ
เรียบร้อยแล้ว
ใช่
แล้วแบบแห้งล่ะ
โอเค
แบบแห้งก็เดี๋ยวเราเทน้ำออกให้ ลูกค้า
เรียกขอบคุณค่ะ
นั่งตรงไหนคะ
ขอบคุณค่ะนั่งโต๊ะหน้าสุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
รับน้ำไหมคะรับน้ำดื่มอะไรเพิ่มไหมที่ขายดีที่สุดเลยในร้านจะเป็นน้ำซองเกาหลีแล้วก็น้ำชง
อ๋ออันนี้เคยกินอุ้ย
น้ำชงจะเป็น ใช่
ชอบกินอันนี้
ค่ะนั่นแหละค่ะขายดีมากเลย
เหรอคะ
ใช่เอาหมดแล้วเหลือซองนึงอ่ะอันนี้น้ำองุ่น
อืม น้ำองุ่นอ่ะใช่อันนี้คือองุ่นไซมัส
ลองชิมนะ เหรอ
อืมเอาไม่เหมือนกันสิจะได้ผัดกันชิม
เออ ก็เนี่ยจะเอาอันเนี้ยตัวนี้ก็ได้เนี่ยอะไร
อันนั้นคือเลมอนนะ
ตอนนี้แก้วน้ำแข็งใส่มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยใช่ไหม
นั่นคือเลมอน เออไม่ลองกินพีชอ่ะไม่ชอบพีชเหรอ
โอเค นะ
ที่ลูกค้าถือก็อร่อยอ่ะ
เหรอคะ
ตัวเนี้ย
ใช่น้ำ10 บาท
อ่านี่คือ
อันนี้เป็นแอปเปิลปะ
พีช
พีชอ่ะลองดูไม่เคยกิน
อ่าพีช
แบบแห้งลูกค้าอย่าเพิ่งใส่เครื่องปรุงนะคะ ต้องรอเทน้ำออกก่อน
นี่คือของเรา มาม่าแห้งค่ะอร่อยมากรสนี้
คือเห็นที่บ้านชอบซื้อไปกินบ่อย
ชอบ ใช่ชอบซื้อไปกินเพราะเราชอบกินมากอร่อยรสนี้อร่อยมากเด็กๆก็ชอบ เผ็ดแต่อร่อย
ลูกค้าตักมาม่า
เดี๋ยวเราก็
ตักมาม่าใส่ก่อนแล้วก็ใส่ท็อปปิ้งได้เลยทั้งหมด เหลือแค่ผงปรุงข้างในอย่าเพิ่งใส่ เราต้องรอใส่ตอนที่มันเดือดเสร็จ
นี่เราแกะมาม่าก่อนค่ะ
Two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상.
해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 10번 내 맘을 움직.
คือนี่กินเผื่อลูกด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เยอะมาก เอาไข่ปะไข่ปะอันนั้นอะ
ไข่เดี๋ยวค่อยเอาใส่
สีชมพูอะไข่เยี่ยวม้า
ไข่เยี่ยวม้าอร่อยเออ เรากินไข่ต้มแล้วเรากินไข่เยี่ยวม้า
อืม อร่อยมาก เผ็ดมาก อร่อยมาก อืม น้ำองุ่นอร่อยมาก เขาก็มีเมนูขนมปังปิ้งด้วยอะค่ะ มีหลายอย่างเลย เดี๋ยวจะลองกินสัก สองสามอย่าง <laughs> ลองกินสักสองสามอย่างนะ ตรงนี้เขาก็มีกล่องสุ่มด้วยอะค่ะ มีทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ให้เลือกเลยค่ะ ว้าว น่ากินมาก
น่ากินนะ
สวยด้วยอ่ะ อยากลองชิมขนมปังวิปครีม นี่ครีมเยอะแยะเลย อร่อยดีอ่ะ แนะนำเลยนะคะ ขนมปังวิปครีมอร่อยมาก ร้านเนี้ยค่ะ เหมาะกับนักเรียนมากเลยค่ะ <laughs> พี่เขาบอกว่า ตอนเลิกเรียนอะเต็มร้านเลย อ๋อ เหมาะมากเลย เป็นร้านที่น่ารักเหมาะกับเด็กๆค่ะ แต่ว่า มาม่าอร่อยมาก เหมาะกับทุกคนทุกวัย เชื่อเถอะ ก็ลองน้ำสีฟ้าบ้าง เปรี้ยวๆ
ออกเลมอน
อร่อยดีอะ มันเปรี้ยวๆ มันกินแล้ว มันสดชื่นนะคะ ใช่ๆ เหมือนเลมอนโซดา สดชื่นมาก เป็นร้านที่เด็กก็มาได้ ผู้ใหญ่ก็มาดีค่ะ ของกินเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัย แล้วก็ร้านเปิดแต่เช้า เปิด 9 โมงเช้า เพราะว่าเมื่อกี้ตอนเดินมา มีร้านยังไม่เปิดเยอะแยะเลย มีให้ตู้คีบตุ๊กตา มีกล่องสุ่ม มาหาของกินก็มีของเล่นสนุกๆด้วยนะคะ แนะนำเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ร้าน MAMA House อร่อยมากค่ะแนะนำเลยค่ะ อร่อยมาก